ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะเมาส์เรื่องของงานถักงานฝีมือ โอเคค่ะ ก็อุปกรณ์ที่เห็นณตรงนี้เราก็จะมาต่อกันนะคะ กับชุดสายคีย์และตัวคีย์กันนะคะ จากคลิปที่แล้วเราได้ทำตัวหัวปิดตัวคีย์ตัวนี้นะคะ คลิปนี้เราจะมาทำตัวเสื้อจีนกันนะคะ หรือบางคนก็จะเรียกเสื้อกี่เพ้านั่นเอง โอเค เราก็ไปลงมือถักกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ คือขวัญเป็นคนที่ค่อนข้างจะถักแน่นนะคะ ก็เลยจะใช้หัวเข็มของยี่ห้อนี้เบอร์ห้าทับศูนย์ แต่ถ้าใครคิดว่าเป็นคนที่ไม่ได้ถักแน่นถักตึงอะไรมากมายนะคะ แนะนำเป็นเบอร์สี่ทับศูนย์ก็ได้อ่ะจะได้เห็นกันชัดๆอ่ะแล้วเราก็เริ่มลงมือถักกันเลยนะคะ โดยที่ขวัญจะถักจากตัวคอเสื้อลงมาก่อนนะคะอ่ะก็ขออนุญาตทำเชือกกระตุกกันนะคะ จากนั้นแล้วนะคะ ก็ขึ้นโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะหลุด <laughs> พยายามเกี่ยวให้เต็มเส้นนะคะ สี่ ห้า โอเค พอเราได้ห้าโซ่แล้วนะคะ อย่าพยายามทำแน่นนะคะ ทำหลวมๆ เพราะว่าจะได้ตอนใส่สายคีย์ได้ใส่กันง่ายๆ วนหัวเข็มนะคะ กลับมาในหลักที่หนึ่งเพื่อเริ่มแถวเขานะคะ เป็นลักษณะของวงกลม จากนั้นแล้วจิ้มเข้าไปในห่วงตัวโซ่ค่ะ แล้วเราก็ถักทั้งหมดหกตัว X จิ้มเข้าไป ความหมายให้ได้สองห่วงเป็นไม้ รวบหนึ่งครั้ง ครั้งที่สาม สี่ ห้า และครั้งที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค จากนั้นนะคะ เราก็กลับมาในตัว X ตัวที่หนึ่ง แล้วก็จิ้มนะคะ คือขวัญดึงแน่นนั่นเอง จากนั้นแล้วก็เกี่ยวออกให้หมดเลยนะคะ ก็คือการทำรอหอลงห่วงนั่นเอง จะสังเกตว่าเขาจะมีรูละ ต่อกันในแถวที่สองขึ้นโซ่หนึ่งเริ่มต้น ขึ้นโซ่ตรงไหนถัก X ตรงนั้นค่ะ เราจะใส่ตัว V นะคะ V ก็เหมือนเดิมค่ะ คือการทำซ้ำที่จุดเดิมสองครั้ง X ตัวที่หนึ่งและ X ตัวที่สองในหลักเดียวกันนะคะ อันนี้ก็ถือว่า สอง V ละ เราจะทำทั้งหมด หก V หก สอง สิบสอง ไหม ก็อย่าลืมนับกันด้วยนะคะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้สำหรับมือใหม่หัดถักนะคะ อยากจะให้นับกันทุกแถวทุกหลักนะคะ จะได้ไม่ผิดพลาดนั่นเองนะคะ ทำการจบ C แล้วก็ดึงเข้าหาตัวค่ะ ห่วงเขาก็จะชิดติดกันแล้วนะคะอ่ะโอเคขวัญอาจจะทำหลุดนอกเฟรมก็ขออภัยด้วย ขึ้นโซ่หนึ่งเริ่มต้นแถวหลักที่สามหรือแถวที่สามนั่นเอง โอเค ห่วงแรกถัก X ค่ะ ห่วงที่สองเราจะใส่ตัว V หก สาม สิบแปด หนึ่ง สอง และสามครั้งที่หก จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะมาในหลักที่หนึ่งนะคะลอดผ่านออกให้หมดแถวที่สี่นะคะแถวที่สี่ขวัญจะถักเลื่อนถักเลื่อนคืออะไรก็คือเราจะไม่ได้ถักซ้ำนะตัว
ต่อมาในคือเป็นจบ
V ในตำแหน่งเดียวกันแบบนี้ละเราจะเลื่อนให้ชิ้นงานเขาเป็นวงกลมนั่นเอง ขึ้นโซ่ตรงไหนถักตัว x ตัวนั้นค่ะ พอมาในหลักที่สองเราจะใส่ตัว v ก็คือ แบบนี้จากนั้นแล้วเราก็จะถัก สอง เอ็กซ์ วี ไปอีกห้าครั้งครั้งที่ สองครั้งที่สามใส่ตัว V ขวัญทำเร็วไปหรือเปล่าคะถ้าทำเร็วไปก็ ด้านล่างตรงนี้จะมีตัวฟันเฟืองอยู่ปรับช้าปรับเร็วตามผู้ดูได้เลยโอเคค่ะเดี๋ยวขวัญไปต่ออีกสี่ เซตนะคะแล้วมาดูกันค่ะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม และสี่ครั้งที่ห้าถ้าเหลือหนึ่งล็อกก็แสดงว่าเราถักกันถูกแล้วนะคะโอเคก็เกี่ยวลอดผ่าน เราจะทำตำแหน่งเลื่อนนี้ในกรณีที่เป็นเลขคู่ก็คือ สอง เอ็กซ์ วีสี่อันนี้ก็คือไม่ถึงนะแต่ว่าเราทำให้ดูนะแต่ถ้าใครอยากดูแบบคลิปเต็มๆนะคะขวัญก็ทำตัว
ในกรณีวีแบบ
ไอ ไว้แล้วนะคะวิธีการถักเลื่อนอีหยังวะอ่านะคะต่อมาในแถวที่ห้าเวลานับนะคะก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้โอเคแถวที่ห้าเราจะถัก สาม เอ็กซ์ วี ค่ะครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แล้วก็ ตัวที่สี่เราจะใส่ตัว V นะคะก็ห้า หกแถวนี้เราจะได้สามสิบไหมเดี๋ยวไปนับต่อกันในแถวที่หกค่ะ ในกรณีที่เจอปมแบบนี้นะคะก็ตัดปมออกเลยค่ะอุ้ยโดนขากล้อง อ่ะนะคะตัดปมออกเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นสีเดียวกันก็ไม่ต้องกังวลเนาะแต่ถ้าเกิดคนละสีนะคะเราถึงจะ ทำการ ถ้าเป็นคนละสีเราจะอย่างนี้ก่อนเนาะ ให้ลักษณะคล้องแบบนี้แล้วถึงจะเปลี่ยนสีใหม่นะคะแต่ถ้าเป็นสีเดียวกันเราเริ่มต้นจากปมขึ้นมาเลยก็ได้นะคะเพราะยังไงก็คือสีเดียวกัน โอเค ต้องทำเชือกกระตุกทุกครั้งในการที่ ร้อยใหม่นะคะเพราะงั้นเดี๋ยวมันหลุดได้ โอเคจากนั้นแล้วเราก็ถักต่อจ้ะ ให้ครบสามสิบหลักหนึ่งหลักต่อหนึ่งตัว x นะคะยี่สิบเก้าและ หลักสุดท้ายหลักที่สามสิบจากนั้นแล้วก็กลับมาในหลักที่หนึ่งแล้วก็ลอดออกให้หมดนั่นเอง ต่อมาในโซ่หนึ่งเริ่มต้นจากนั้นแล้วเราก็ทำการถักเลื่อนนะคะ
ก็ขึ้นแถวที่
สอง เอ็กซ์ ค่ะ แล้วหลักที่สามเราก็จะใส่ตัว V จากนั้นแล้วนะคะเราก็จะถัก สี่ เอ็กซ์ วี ค่ะจะสังเกตว่าเขาจะงุ้มแบบนี้เนาะเพราะว่ามีการขั้นการถักแถวที่หนึ่งนะคะแล้วก็ ถักต่อเนื่องด้วยนะคะงานเขาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้โอเค x ตัวที่หนึ่ง x ตัวที่สอง x ตัวที่สาม x ตัวที่สี่และหลักสุดท้ายเราก็จะใส่ตัว v โอเคตอนนี้ไปแล้วหนึ่ง step นะคะเราจะถักทั้งหมดสี่ชุด สี่ เอ็กซ์ วี ไปทั้งหมดห้าอันหนึ่งเนาะอ่ะบวกอีกสี่ค่ะ ดูซิว่าตอนท้ายเราจะเหลือสองหลักไหม หลักที่ ห้า และก็หลักที่ หก ครั้งที่ห้า โอเค เราเหลือสองหลักก็แสดงว่าเราถักเลื่อนแถวที่หกนี้ถูกต้อง เออแถวที่เจ็ดนี้ถูกต้องแล้ว ต่อมาแถวที่
แถวที่แปดละ
โอเค ก่อนก็จะลอดผ่าน สังเกตเขาจะงุ้มแล้วนะ เป็นส่วนช่วงเสื้อนั่นเองนะคะ โอเค เกี่ยวขึ้นมาจ้า จากนั้นแล้วนะคะ เราก็ ถักหนึ่ง แถวที่แปดนี้เราจะถักทุกหลักนะคะ หนึ่งหลักต่อหนึ่งตัว x นับไปด้วยนะคะ ว่าแถวนี้เราได้ทั้งหมด สามสิบหก ตัว x ไหม เวลาถัก x ให้สวยๆนะคะ ก็จิ้มลง เกี่ยวไหม งัดขึ้นมา พันหัวเข็มแบบนี้ แล้วก็ลอดผ่าน ดูอีกทีนะคะ จิ้มลง เกี่ยว ลอดผ่าน นับด้วยนะคะ สามสิบหก หลักไหม และหลักสุดท้ายหลักที่ สามสิบหก กลับมาหลักที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำการ
หาตัวนิดนึง
สี่ โอเค จากนั้นเรามาต่อกันในแถวที่เก้า ขึ้นโซ่ตรงไหนถัก x ตรงนั้นเราจะถักทั้งหมด ห้า ตัว x ค่ะ สอง สาม หลักที่สี่ และหลักที่ห้า จากนั้นแล้วเราก็จะใส่ตัว v ค่ะ ห้า เอ็กซ์ วี ไปทั้งหมด หก ครั้ง จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ จบสีดึงเข้าหาตัวชิ้นงานเขาก็จะติดกันนะคะ
สิบ
เราจะถักทั้งหมด
โอเคแถวที่
สี่สิบสอง หลัก อย่าลืมนับด้วยนะคะ เพราะว่าแถวถัดไปเราจะเริ่มลดวงแขนกันค่ะ แล้วก็จบสี่ เขาก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้ มาค่ะ มาต่อกันในแถวที่ สิบเอ็ด นะคะ หรือเราจะทำการลดนั่นเองนะคะ เพื่อให้เป็นวงแขนแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้าง โอเคค่ะ เราก็นับทวนแล้วนะคะ ในแถวที่ สิบเอ็ด นี้เรามีทั้งหมด สี่สิบสอง หลักนะคะ จากนั้นแล้วขึ้นโซ่หนึ่งเริ่มต้นแถวจ้า แล้วเราก็ถักไปทั้งหมด สิบสอง ตัว x ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็หลักที่ สิบสอง โอเค จากนั้นก็ เก้า เค K คืออะไร อ่ะ ขวัญเคยทำเป็นคลิปสั้นไปแล้วนะคะ ลองไปตามกันได้นะคะ โอเค ขวัญก็นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จิ้มลงในหลักที่ สิบ K ก็คือการ เว้นหลักนั่นเองนะคะ หรือการถักข้ามนั่นเอง บางคนก็คิดว่าเป็นการถักแบบถักตัว C อะไรอย่างเงี้ย โอเค ตอนนี้เข้าใจกันแล้วเนอะ แล้วก็ไปแล้วค่ะหนึ่ง ต่อไปเราจะถักอีก สิบสอง ตัว x นะคะ จากนั้นแล้วก็ เก้า เค ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค เราก็คือกลับมาในหลักที่หนึ่งนั่นเอง จากนั้นแล้วก็ สี่ นะคะ ดึงเข้าหาตัว โอเค ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้เราอาจจะยังเห็นไม่ชัดที่สิบสองนะคะ
ต่อมาในแถวเจนเนอะไม่เป็นไร
เราจะถักทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว x นะคะ หนึ่ง สอง หลักสุดท้าย หลักที่ สิบสอง เราจะใส่ตัว v แล้วเราก็ถักซ้ำลงไปเลยค่ะ เชื่อมต่อกันไปเลยนะคะ อันนี้คือการถักตัวเสื้อแล้ว ก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะถักทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว x แล้วก็ค่อยใส่ v ตัวท้ายอีกตัวหนึ่ง สิบเอ็ด บวกสองนะคะ ก็เท่ากับ เอ่อ สิบสี่ เอ๊ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่ะ สิบสาม ไปแล้วค่ะ สมอง สิบสาม คูณสอง ก็เท่ากับว่าแถวนี้เราจะมีทั้งหมด ยี่สิบหก นั่นเองนะคะ อ่ะ ก็กลับมาในหลักที่หนึ่งค่ะ ตัว C นั่นเอง
แล้วก็
เพื่อกันงงนะคะ ขวัญก็จะใช้ตัว mark ตัวนี้นะคะ mark ตรงตำแหน่งตัว C ไว้ แต่ไม่ใช่ mark ตรงแถวนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ ลายกระดุมนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ ว่ากันไปจ้า โอเคค่ะ ต่อมาในแถวที่ สิบสาม นะคะ เราจะขยายเขานะคะ ก็คือการถัก สิบสอง x แล้วก็หนึ่งตัว v นั่นเองนะคะ ก็ สิบสองบวกสอง ก็ สิบ สิบสี่ ไปแล้วค่ะสมอง อ่ะ แถวนี้เราจะต้องได้ทั้งหมด ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ นะคะ เราก็ถักเพิ่มขึ้นค่ะ ก็คือ สิบสาม ตัว x แล้วก็ใส่ v นั่นเองนะคะ ก็แถวนี้เราจะได้ สามสิบ ไหม เดี๋ยวไปดูกันแถวที่
ในค่ะ
สิบห้า และแถวที่ สิบหก นะคะ เราก็จะถัก หนึ่ง หลักต่อ หนึ่ง ตัว x นะคะ นับกันด้วยนะคะว่าได้ สามสิบ ไหมนะคะ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ อย่าลืมค่ะ จบ C ทุกครั้งนะคะ แล้วก็ลอดผ่านให้หมด ในแถวที่ สิบเจ็ด สิบแปด และ สิบเก้า นะคะ เราจะถักในลักษณะของชิ้นงานแบบไปกลับ หรือการถักช่วงที่เขาเป็นตำแหน่งเว้าตรงนี้นี่เองนะคะ ชายเสื้อจีนก็จะต้องมีนิดนึงนะคะ หรือกี่เพ้าเนี่ยบางทีเขาก็จะถักแบบยาวจากตรงนี้ลากไปเลยตรงนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะคะ โอเคค่ะ ก็อย่าลืม สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นี้นะคะ ก็ต้องให้ได้ สามสิบ หลักเหมือนเดิมนะคะ ไม่เพิ่มไม่ลดใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็หลักที่ สามสิบ โอเค ยืดหัวเข็มขึ้นเล็กน้อยนะคะ พร้อมกับการบิดเข็ม แล้วเราก็ กลับค่ะ จิ้มหลักเดิม นะคะ แล้วก็หลอดผ่าน แล้วก็ถักกลับค่ะทั้งหมด สามสิบ ตัว x เหมือนเดิมนะคะ อีกสองแถว ทีนี้เราจะมาทำการตกแต่งนะคะ โดยการทำปกคอเขานะคะ ปกคอแบบจีนหรือปกคอแบบเต่านั่นเอง โอเค ขวัญก็คลำหาได้ละ ก็เริ่มต้น จิ้มค่ะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมถึงไม่อยากให้ถักแน่น โอเค ก็เอาไหมสีเดิมนะคะ ยังคงใช้ไหมตัวเดิมนะคะ เกี่ยวขึ้นมาปุ๊บ แล้วเราก็ใส่ตัว V ค่ะ เพื่อให้เขามีฐานคอนั่นเอง เหมือนเดิม V ก็คือการซ้ำลงในหลักเดียวกัน สองครั้งนั่นเองค่ะ ก็ หก สอง สิบสอง หลักที่ สิบหนึ่ง นะคะ เราก็ซ้ำที่จุดเดิมอีกหนึ่งครั้ง ก็เป็น สิบ สอง จากนั้นแล้วเห็นไหมคะ เขาก็จะมีความตั้งๆขึ้นมานิดนึงนะคะ อ่ะ จากนั้นเราก็เหลือ ปลายไหมก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาไหมตัวขอบนะคะ หรือการแต่งขอบนั่นเองนะคะ อ่ะ มาใช้ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเบอร์ของอีเกิลอย่างเดียวนะ สีอื่นก็ได้นะคะ เพราะว่าเราใช้ไม่เยอะ เราก็กลับมาในหลักที่หนึ่งก่อนค่ะ อ่ะ ความที่สีแดงเนาะ เราก็ <laughs> นะ มีตาลายกันบ้างอะไรบ้างนะคะ แถวนี้เราจะถักทั้งหมดสิบสองตัว X นะคะไม่เพิ่มไม่ลด ฮึบอึบลอดผ่านเราก็เอาสีแดงดึงเข้าหาตัว อย่าลืมเก็บปลายหนวดด้วยนะคะเออปลายไหมเออนะคะเออ สิบสองหลักนะคะเพื่อความสวยงาม ตามขอบเสื้อนะคะเราก็ถักเลยค่ะหนึ่งแถวนะคะ ในที่นี้ขวัญใช้หัวเข็มเบอร์สี่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการ ทำรังกระดุมนะคะ ติดรังกระดุมเราก็เลยต้องใช้เข็มที่เล็กกว่าปกตินิดนึงนะคะปกติที่นี่หมายถึงว่าตัวที่เราถักอะค่ะนะคะเพื่อที่เราจะได้เกี่ยวไหมได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะขวัญเป็นคนที่ดึงแน่นด้วยเลยเป็นลักษณะอย่างที่เห็นก็คือไหมแตกนะคะเพราะฉะนั้นก็ยอมเสียเวลาเลาะถอยหลังนะคะแก้ไขจะได้ไม่เป็นปมเป็นปมนะคะโอเคก็เดี๋ยวไปทำทั้งสองข้างเลย โอเคชายเสื้อก็สีเหลืองไปอีกหนึ่งแถวนะคะ ไม่ต้องแน่นมากนะถ้าแน่นมากๆเดี๋ยวงานจะห่อนะคะ แล้วก็หลักที่สามสิบ จากนั้นแล้วนะคะก็ เกี่ยวทำเป็นตัว C โอเคจะได้เห็นชัดๆงัดขึ้นมาแล้วก็ลอดผ่าน มาอีกอันหนึ่งเกี่ยว ลอดผ่าน งานเขาก็จะดูเนียนขึ้นนั่นเองนะคะ เนียนไหมเดี๋ยวเราไปทำตรงส่วนที่เป็นรังกระดุมตัวเสื้อกันจ้าเหลือปลายไหมไว้ด้วยนะคะเผื่อเก็บชิ้นงาน ต่อไป จิ้มเข็มไว้แบบนี้นะคะเพื่อที่เราจะทำตัวรังกระดุมนั่นเองใช้ไหมตัวเดิมนะคะสีเหลือง ก็เผื่อปลายไหม ยาวนิดนึงนะคะ จากนั้นแล้วฟืด ดึงค่ะแล้วก็ จะสังเกตไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะแต่ว่าก็คือรอยตำแหน่งที่เราได้จบสีเอาไว้นั่นเองนะคะเราก็ แทงกลางแถวแบบนี้ นะคะแล้วก็เกี่ยว ลอดผ่าน ฮึบ หนึ่งแถวหนึ่งตัวสี่ แล้วก็ลอดผ่าน แบบนี้ไปจนทั้งถึงตัวส่วนคอเต่านะคะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เราก็มาตรงคอนะคะถักมาสองตัว ตัว C นะคะอ่ะ เข้าตัว C ตัวที่สามแล้วนะคะ จากนั้นแล้วทำแบบนี้อีกข้างหนึ่งด้านนี้ จิ้ม พยายามมองนิดนึง <laughs> บางทีขวัญก็ดึงแรงไปก็หลุดนะคะอย่าแน่นมากนะคะต้องบอกก่อนว่าการทำตัวสีถ้าแน่นมากชิ้นงานเขาจะห่อบิดเบี้ยวไม่สวยนะจ๊ะอันนี้เราแค่แต่งขอบแต่งลายกัน ก็จะดูยุ่งๆนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้เก็บปลายไหมเออถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยนะคะแมวบ้านขวัญก่อกวน อ่ะท่านี้เรามาทำรังกระดุมกันนะคะกระดุมแบบตัวจีนวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือตัวเข็มไหมพรมนั่นเองอันนี้ขวัญเหลือปลายไหมยาวประมาณเอ่อเมตรหนึ่งนะคะหนึ่งหลานั่นเองอ่าแตกแตกแตก <laughs> มัวแต่เมาส์เห็นไหมคะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ รีดแบนบีบแล้วก็สอดไส้อ่ะโอเคจากนั้นแล้วนะคะ วิธีการก็คือ ชุบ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  อันนี้เราไม่ต้องทำเขาเยอะอ่ะ ห่างจากตัวสีเหลืองหนึ่งหลัก ฟึบ ค่อยๆดึง ห่างกับตัวสีเหลืองอีกหนึ่งหลักของอีกฝั่งหนึ่ง หนึ่งไม่ต้องแน่นนะคะเอาแค่พอดี วนครั้งที่สอง ให้ไหมเขาแนบกับตัวไหมตัวสีแดงนะคะ จากนั้น จิ้มเข้ากลางตัว C แบบนี้ เอาปลายไหมด้านยาว หนึ่ง สอง สามทำเป็นปมฝรั่งเศสหรือ การถัก เป็นปุ่มเป็นปมนั่นเองนะคะ ตัวหนอนบ้างอะไรบ้างแล้วแต่ ดึงให้แนบค่ะดึงให้ติดลงไปกับตัว ตัวงานเลย โอเคมันก็จะเกิดเป็นปุ่มเป็นปมนะคะก็เท่ากับว่าเราได้ละหนึ่งกระดุมเสื้อ ใครจะให้สามให้ห้าหรือจะอะไรก็แล้วแต่ชิ้นงานก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ตัวคอห้าเม็ด
ไปดูกัน
โอเคขออนุญาตซูมมารังกระดุมรังสุดท้ายนะคะมาดูกันอีกทีหนึ่ง พันปลายไหม ไม่ต้องแน่นนะคะเอาแค่พอดี เอาแค่แนบลงไปกับตัวเสื้อ ครั้งที่สอง จากนั้นแล้ววกกลับมาตรงกลางที่เราถักตัวเอ่อสีเป็นเส้นเอาไว้นะคะ ลืมเมื่อกี้ดึงไปสุดๆเลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรผิดกันได้พันหัวเข็มค่ะหรือตัวหนอนนั่นเองสอง สาม สี่ ห้า สี่หรือห้าครั้งก็ได้นะคะ ไม่ต้องแน่นนะคะเอาให้ลูดผ่านให้ได้นะคะ กดไปตัวไหมไว้ด้วยนะคะให้เขาเป็นปุ่มเป็นปมหรือบางคนก็จะเรียกลายนี้ว่าเอ่อลายปมฝรั่งเศส กดปุ๊บกดให้เขาแนบลงไปกับตัวงานแล้วก็ ไปล็อกกับตัว C ที่เป็นฐานด้านล่างที่เรานั่นไว้อ่ะก็จะเป็นปุ่มเป็นปมแล้วเราก็ซ่อนเก็บปลายไหมเก็บตัวชิ้นงานค่ะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้อ่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับชุดกี่เพ้าหรืองาน key cover นะคะอ่ะเสื้อจีนหรือเสื้อกี่เพ้า
มาถึงตรงนี้ แสดงว่ามาสุดทางแล้วค่ะ ก็งาน key cover นะคะ ในชุด กี่เพ้าหรือชุดเจ้าสาววิวาห์ใบสั่งตายนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครดูแล้วคิดว่าดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกด subscribe like แชร์เป็นกำลังใจก็เปิดกระดิ่งกันด้วยนะคะ วันนี้ขวัญก็ไปกันก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามมูฉีและมู ลี่ต้องไปกันก่อนค่ะ บาย